อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนเช้าๆครับ กับบรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ สบายดีสุผู้สุคนครับ พบพ้ออีกแล้วกับเกษตรบ้านนาพาเพลินกับธรรมชาติตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ทักทายเพื่อนๆตอนเช้าครับ บรรยากาศ ในช่วงหน้าฝน ในช่วงดำไร่ดำนากับธรรมชาติ ต้นไม้ ดวงอาทิตย์ อากาศดีๆ ตอนเช้าๆ เสพอากาศก่อนไปทำงานให้สดชื่น ตอนเช้าครับผม